อ้าวคุณแพ้รับอะไรดีจ๊ะ
เอาเลยมาปะได้ฉันหิวมากเลยขออะไรก็ได้ลองท้องเลยนะจ๊ะ
โอเคเดี๋ยวแม่ค้าจัดให้นะ อืมงั้นเอาแอปเปิลแล้วกันนะจะได้สดชื่นนะคุณแพ้ ได้แล้วจ้าทานให้อร่อยนะจ๊ะ
ขอบคุณจ้า
อืมเดี๋ยวแม่ค้าแถมมะเขือม่วงให้แล้วกันนะกลัวไม่อิ่มอ่ะ บอกว่าหิวมากก็กลัวไม่อิ่มจ้า
เฮ้ขอบคุณมากๆเลยนะฉันอิ่มมากๆเลยแหละอร่อยมากๆจ้าผักผลไม้เธอสดมากๆเลย